สาม จุดต้องเช็คสำหรับมอเตอร์ไซค์สายจอดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ Motofiix พาไปดู หนึ่ง. แบตเตอรี่ โดยปกตินะครับ แบตเตอรี่จะถูกชาร์จก็ต่อเมื่อเรานำรถออกไปขับ แต่ถ้าเราต้องจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลานาน แบตเตอรี่จะคายประจุไฟฟ้าออกมาตลอดเวลาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ขับนั่นเองครับผม จะส่งผลให้ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มอ่อนและหมดลง ทางที่ดีนะครับ ควรสตาร์ทรถวันละ หนึ่ง ครั้ง เพื่อชาร์จแบตเข้าเครื่องยนต์ทิ้งไว้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีจะดีที่สุดครับ สอง. ยาง เป็นธรรมดานะครับที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน น้ำหนักของตัวรถเนี่ยก็จะกดทับไปที่ตัวยาง จนทำให้ยางเนี่ยมีลมซึมออกมานั่นเองครับ ซึ่งหากปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ยางเสื่อมสภาพได้ หรืออาจจะเสียรูปทรงเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้การขับขี่เนี่ยไม่ราบรื่นเหมือนเดิม และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ สาม. น้ำมันเครื่อง เพราะการจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในเครื่องยนต์เนี่ยจะขาดน้ำมันเข้าไปหล่อลื่น ซึ่งอาจจะส่งผลให้อุปกรณ์เหล่านั้นน่ะถูกสนิมกัดกร่อน และมีอายุการใช้งานที่สั้นลง อีกทั้งยังมีการสะสมของคราบเขม่าอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ หากมีความจำเป็นต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆ ก็ควรจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างน้อยทุกๆ หก เดือนนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่เป็นสายจอดและอยากจะกลับมา maintenance รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดของเหลว ยาง ระบบขับเคลื่อน Motofiix ยินดีรับจบให้ทุกระบบแน่นอนครับผม และตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย สามสิบสี่ และสาขาพระโขนงสำหรับใครที่สนใจเข้าใช้บริการนะครับ สามารถทักมาจองคิวได้เลยที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์ม